Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากับคำศัพท์เกี่ยวกับเวลาค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าจะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปเกี่ยวกับภาษาอังกฤษง่ายๆ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ไปฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ Time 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 แปลว่าเวลานะคะ แต่ถ้านับได้ก็จะแปลว่าครั้งค่ะ Clock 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 แปลว่านาฬิกาค่ะ Alarm clock alarm clock alarm clock แปลว่านาฬิกาปลุก O'clock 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 แปลว่า นาฬิกา หรือโมง ใช้บอกเวลานะคะ Watch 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 แปลว่านาฬิกาข้อมือค่ะ Hour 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 แปลว่าชั่วโมงค่ะ คำนี้เราจะไม่ออกเสียงเป็นเหแต่เราจะออกเสียงเป็นเอ hour นะคะ Minute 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 แปลว่านาทีค่ะ Second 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 แปลว่าวินาที Day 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 วันค่ะ Week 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 สัปดาห์ Month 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 เดือน Year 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 ปีค่ะ มาดูตัวอย่างวลีและประโยคที่ใช้ถามเวลากันนะคะ What time is it? What time is it? What time is it? ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ What's the time? What's the time? What's the time? ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ It's จุดจุดจุดก็คือให้เราใส่เวลาหลัง it's นะคะ สมมติว่าตอนนี้หกโมงเช้าก็ It's six o'clock. Six o'clock ถ้าเป็นตอนเช้า six o'clock จะหมายถึงหกโมงเช้านะคะ แต่ถ้าเป็นตอนเย็น six o'clock จะหมายถึงหกโมงเย็นหรือว่า สิบแปดนาฬิกานั่นเองค่ะ O'clock นะคะ จะใช้บอกเวลาที่แบบตรงแบบไม่มีเศษนาทีนะคะ Ten o'clock ten o'clock แปลว่า สิบโมงเช้า หรือว่า สี่ทุ่มก็ได้นะคะ ยี่สิบสองนาฬิกานั่นเอง Thank you very much for watching. ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ Bye for now.